โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟ NEWTHINGS CITY ครับผมนะ วันนี้เรามาอัปเดตระบบนะครับ สิ่งใหม่ๆในประเทศของ NEWTHINGS CITY นะครับ อัปเดตครั้งใหญ่นะครับ จะบอกว่านะครับ มากมายเลยครับ ระบบแปลกตาผม อ่ะ อันดับแรกครับ สอนวิธีการใช้กระเป๋าครับผมนะ นี่กดตัว Y ครับผมนะ อ่า อันนี้ครับนะเอาง่ายๆเลยครับ use นะครับ คือการใส่นะครับนะ นี่นะครับ <coughs> อันนี้คืออะไรนะครับ งงหรือเปล่า เดี๋ยวไม่รู้ครับ อ่ะไอ้นี่คงรู้นะครับ drop นะ อ่า ไอ้นี่คือการให้ครับผมนะ อ่า คือการให้ครับผมให้ระบบคนอยู่ข้างๆอย่างเช่นนะครับเวลาให้ให้ใครก็มันจะขึ้นข้างๆนะครับ ในละแวกที่เราอยู่ครับ ส่วน use ก็คือใส่ครับ อันนี้คือทิ้งนะครับนะ ในการ drop ทิ้งครับผมนะระบบนะครับ กระเป๋าแบบ FiveM ครับผมนะ แล้วก็นะครับเก็บของในรถด้วยครับผมนะ เยอะแยะเลยครับ กดในการ E C ก็คือกดออกนะครับ E C ออดออกครับ กด Y ครับผมนะ ถ้าเราจะเอาไปใส่ในช่องนะครับนะอย่างเช่นตัวอย่างครับผมอันนี้นะครับ นะครับ เราก็นะครับ อ่ะ ไปวางเลยครับ อย่างเช่น อ่า หมวกกันน็อกครับ เอาไปวางช่องหนึ่งครับผม อ่ะ กล่องซ่อมรถก็ไปวางช่องสามครับผม อ่ะ นะครับ คือกดนะครับหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ไปวางครับ อ่า เช่น อันนี้นะครับ ปุ๊บ นะครับ อ่ะ แบบนี้เลยครับ ส่วนใครที่แบบไม่คล่องใจเข้าใจหรืออะไรแบบก็นะครับ เม้นคลิปพี่บ่าวได้ครับผมนะ แล้วก็นะครับ อ่ะ กด E C ออกไปครับผมนะ ในการ E C ทุกครั้งครับนะ มันก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเราเอาออกครับนะ เราก็คลิกได้เลยครับผมนะ ถอดออกนะครับ อ่ะ <coughs> นะครับ ถอดออกไปครับผม ถอดออกปุ๊บนะครับ ถอดออกนะครับ แล้วก็ อันนี้คือใส่ไม่ได้ครับผม นี่คือถอดออกครับผมนะ ครับ อ่ะเราใส่ไปนะครับ ที่เราอยากใส่ ถ้าเราถอดก็ถอดเอาปุ๊บนะครับ โอเคนะครับ ไม่มีอะไรมากผมนะ อ่ะ